แต่ในลวกปลาแดกก็ได้คือกัน
บรรยากาศนี่คือ มีหม้อกระทะไฟฟ้าให้
นะครับกำลังเอาน้ำต้มมาละลายดีปลา โอ้บ่เห็นมันตรงขนาดใดเนาะ2 โลนี่มันสิตรงใหญ่ปานใด ขมแฮงบ่พี่ดีปลานี่
ขมมันหวาน
ขมมันหวาน
ปลาโดครับ
ปลาโดบ่นี่
ชะโดครับ
โอ้ สุดยอดครับผม ของเขาแต่เนื้อมันได้จังซี่นี่มันตัวใหญ่ครับเด้นี่เนาะพี่เนาะ มันนี่คือปลาช่อนปลาค่อแล้วครับผม แต่เป็นปลาชะโดนะครับเจอกันบ้านพี่สั้นครับผมพ่อพี่สั้นเนาะ
สวัสดีครับ
พี่สั้นเฮ็ดลวกจิ้มบ่พี่
ต้มหัวแล้วก็สิลวกจิ้ม
เฮาเอาน้ำต้มมันนี่มาเฮ็ดน้ำลวกได้บ่คือมันบ่เข้ากัน
ก็สิลวกแค่นี้แหละ
ได้ อ๋อ
เอาน้ำตัวนี้แหละลวก
เปิดเบิ่งไปกันนะพี่โชว์นะมีอะไรบ้าง
ก็เป็นพวกก้างเป็นหัวมันนะครับนี่หัวมันอ๋อเครื่องก็ธรรมดา
เครื่องไหม โอ้สำหัวบ่คอใหญ่เลยครับผมสุดยอดเลย
ตัวนี้2 โล 6
ข่าตะไคร้เครือเทศ
ข่าตะไคร้ธรรมดานะครับต้มบ้านๆเฮานั่นแหละครับ
ใส่น้ำปลาชูรสบ่ เกลือ
ใส่เกลือ ใส่เกลือไว้ก่อน
อ๋อเน้นเกลือครับผม คันบ่นัวเรายังมักน้ำปลากินน้ำปลาก็ใส่ได้แต่ซุมื้อนี้ใส่ปลาแดกแซ่บครับผมบอกเลยต้มไก่ต้มหยังอู้ทีเด็ด มะขามอ่อน คนลงจักหน่อยเพียงจั่งบ่เป็นใบน้ำซ้ำ นี่ให้มันเป็นน้ำร้อนไว้ก่อนครับผม เยี่ยม เสิร์ชครัวจักหน่อยโอ้มีขิงใหญ่พร้อม มักอยู่เดะครับเพราะว่าซุมื้อผมมักเบิ่งอาหารจีนเขาจะใส่ขิงตลอดเลย แดกปุกใหญ่นะครับผม บ่ได้สอกครัวโอ้แฟนคลับมาม่าคือกันครับนี่เครื่องปรุงเยอะเพิ่นนี่ ตะกร้า เปลี่ยนจากครัวโฮมตะกบมาเป็นข้างในแล้ว ครับถ่ายเบิ่งเต็มๆเลยมื้อนี้ บรรยากาศดี ไปพี่ไปจวดกันมาที่นี่โอ้มีคนหน่อไม้ตัวนี้
หน่อไม้แล้วสิยำหน่อไม้
แล้วก็แจ่วบองครับบ่ต้องห่วงเลยครับพี่พิษพี่สั้นนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บอีหลี นะครับกำลังเอาน้ำต้มมาละลายดีปลา โอ้บ่เห็นมันตรงขนาดใดเนาะ2 โลนี่มันสิตรงใหญ่ปานใด ขมแฮงบ่พี่ดีปลานี่
ขมมันหวาน
ขมมันหวาน
ขมหวาน
โอเคครับผม โอ้ต้มจนเปื่อยเลยดูดหัวนี่ผมบอกเลยสุดยอดครับผม แฮ่งมีแจ่วขมนี่แฮ่งที่หนึ่ง ส่ำปลาข่อยักษ์ครับผมปลาชะโดนี่
ครับ
เจือจางบ่พี่ แซ่บเด้อครับผมบีหวาน บีปลานี่รับรองมันหวานครับผมคือบีปลาข่อไปเคยกิน ดูหัวไปเปื่อยใส่ไปเปื่อยพุงมันมีบ่พี่ เด็ดเลย พริกขั่วลงไป ชูรส ปลา
ใส่
สุดยอดไปกัน ต้นหอมครับนี่คือต้นหอมดีหนึ่งต้น เฮ็ดหยังกินแซ่บสุดพี่ปลาโด เฮ็ดส้มเด้อผมว่าเนาะ คือบ่เฮ็ดส้มนะพี่นั่นเหลืออยู่หั่น ญาติกันผมนี่ห้างคนนี่หั่นละเป็นนี่มื้อนี้ก็คั่นกินก็มีครับผมบอกเลย เขาเอิ้นส้มหยังก็หาที่
ส้มปลาโด โอ้
ที่หนึ่งผมบอกเลยส้มปลาโด เนื้อมันสิแบบ สุดยอดอีหลีแน่น แต่ที่หนึ่งอีหลีก็ตอนนี้แหละครับผม ลวกจิ้มนี่แหละ เขามีสูตรลวกบ่พี่นี่น้ำเดือดๆ แล้วก็โดนบ่ได้
สุกนะครับ
สุก สั้นนี่แบบคนกินสุกมากครับผมคันดิบกินมันบ่กินเลย กินตามใจพี่เลย กำลังปรับแก๊สครับผม
นี่ก็ช้อนนะ
เนี่ย แต่ในลวกปลาแดกก็ได้คือกัน
บรรยากาศนี่คือ มีหม้อกระทะไฟฟ้าให้
โอ้แนวหากินยากนะครับเนาะปลาโด คันผู้ใดเซียนเบ็ดใดเขาเอิ้นกันไปเบิดกลุ่มเลยเด้ไปซิมนำกันครับผมฮอดแบบปลื้มเลยครับถือเหล้าถือหยังมาหากัน ไปคุยเรื่องปลาเรื่องหยังกันพร้อม มันเป็นปลาของนัมเบอร์วันฤดูนี้ดี เกรดดีที่สุดแล้ว สวายบึกหรือว่าปลาอื่นนี่ปลาขาวยังแพ้ ขนาดปลาขาวโลละ 100
สุดยอด
นี่แหละครับมันฉ่ำจริง เป็นไงพี่ อุ้ยแจ๊บปากแจ๊บๆนี่ในการนี่ ปลานิดนึง แจ่วนี่ใส่แค่ชูรสน้ำปลาแค่นี้บ่
เนี่ยส่วน
ดีมันก็มีแล้วส้มเฮาบ่ใส่มันขมนี่
มองตัดกัน
ตัดกันครับผม แจ่วโอเคครับผม เอาเลยพี่เอาเลย เปื่อยดิ ไปชิมกันครับผม สุดยอด แก๊สแล้ว โอ้ย มีไส้กรอกข้าวด้วยครับนี่ ครับไส้กรอกพวกนี้ต้องกินกับพริกกับขิงดองนี่ครับผม สุดยอดเลย โอ
ปุ่นจะถือเอาไปปุ่นเอาไปปุ่น
้เห็นผักกาดงานี่โคตรหอมเลยครับผมคิดฮอดแบบซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้เลย มกก็ได้ครับผมมักมกแล้วเขาสุดๆเลย เดี๋ยวไปกินกับครับผม ผักกาดหญ้า มาครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ส้นตีนบ่
เจ๊นี่ก็
เจอกับพี่น้องคนสวยอีกแล้วมื้อนี้เบิ่งกันนะ
รับรองเลยว่าครับแซ่บครับผม
งามบ่มื้อนี้เบิ่งกันหันหน้ามาเนี่ยครับ สวยกว่าเก่าอยู่ตัวนี้
ถ้าไปเก็บเห็ดมาแล้วบ่งาม
บ่เก็บเห็ดกันมาบ่ครับพี่
ครับ
เห็ดซ้ำปะปี
<laughs> คนเลยเป็นซัมมปีเลยบัดที่นี่
เห็ดเพิงเห็ดนาแหละไปเก็บมาเบิดทุกอย่าง
<laughs> ทักทักทัก ให้เจ้าบ้านเพิ่นซิมก่อนห่วย
อิหยังวะ เอาบ่
เอาเลยเอาเลยเลย
เอาเลยเอาเลยสันเอา
โอ้
เอา
เห็นว่าก็เลี้ยตัว
วางเลย
ยหน่ออย่าเบรกน้อง
แล้วแน่
จะอิหยังเว้ย
เอาอ้ามอ้ามอ้าม
หยอกหยอกหยอกกันเลย
กินเลยลูกกินเลย
อ้าม
แซ่บดีบ่
ต้องห่วงผมบ่
ผมครับผม
ได้
เออ
ได้วาซาบิมาใส่เนาะอีกครั้งเนาะ
แมนครับผม
ครับ
ผมบ่เคยกินวาซาบิแซมสันจน
แซ่บบ่พี่สั้น
มันต้องซดน้ำแล้วครับแบบนี้
ผมคิดฮอดแนวอื่นแนวสดเลย
อืม
อ่ะผมนำเลยครับ
ยังตอนเงาเงือหายว่าขี้กระป๋อม
ครับ
ตามตำรา
นี่เขาต้องกินแบบนี้ใส่ส่วนเลย
แม่น
กัดสดเนาะ
ครับ
น้ำจิ้มมันเปียงบัดนี้ใส่ซ้อน
แมน
เอาพริกน้ำหน่อยหนึ่ง
มาพี่มาไหม
เอ้ยให้ Luk Esan แน่ให้ Luk Esan แน่
โอ้ยคิดฮอดพวกทีมงานเลยเบาเด้นี่สิ
โอ
เรียกห้น่วยแก่นให้เลยล่ะครับ
ยเนาะ
มาครับ เผ็ดแต่เดี๋ยวพวกพี่จริงๆนะ
บ่เผ็ดดอก
บ่บ่
สีเขียวดูดิ
ต้องเคี่ยวให้ละเอียดพร้อม
อย่าซดทำไมล่ะซด
เกี่ยวไม่ละเอียดเด้อ
อ๋อพริกเผ็ด
มันจะขึ้นจมูก แต่ว่าแล้วอย่าซด
มันเป็นแหกข้อย้อนแนวอื่นบ่
ขึ้นนาเลยครับผม
เดี๋ยวพี่เอามาเติมข้ามก่อนแรงอีหลี
เป็นไงเอาพริก
แซ่บแซ่บเผ็ดแห้ง ใส่บ้างกันพริกพี่ครับ
บ่เผ็ดก็แสดงว่ากี่ตัวเท่านั้นเนาะ
อ๋อพริกยังว่าพริกกันเดียว
บักพริกปลูกเองกับมือเนาะนี่
แก้
ดิบๆยังสิเป็นอีหยัง
สินปลูกอยู่ป่ะ
ฮะ
นงสินปลูกอยู่ป่ะ
พี่สั้นกองดาบก็จัง
ร้อนเผ็ดเด้
ก้อนปู
เผ็ดอีหลีมาครับส่วนน้ำลงลงที่นี่
เดี๋ยวว่าแก้สินถูกมันยังเผ็ดดิ
สวนเราเอง
อ๋อโพงหัวมันไหม
ยาย
แม่
กินหอดพ่ออยู่บ้านเนี่ยมันมากันเลยครับหัวป่าคอปลาสิ
แต่เห็นพิษแล้วสิบอกว่าบักพริกสุดยอดสุดยอดแล้วเลย
ต้มปลาชะโด
จะมองไหนเสียบทักไม่ได้นะไปกันนะ
แก้มแก้ม
ตับมันครับ
แก้ม
มีดอก
ตับบุมี่ทัก
แก้มน่ะเออนั่นน่ะมองแก้ม
ปลาตัวนี้มันตายใส่มัน
คันคำว่าแก้มนี่เอียงกระแซบ
ขาด แมนครับ แต่หนังมันก่อนผมมักหนังมันผมมักแบบ
แต่สิถาม
มันๆนะ
คำว่าแก้มนี้เป็น
รสชาติคล้าย
มาครับบัดที่นี่นี่ผมบอกว่าอัน กาดหญ้ามาที่ผมว่าจะกินกับซุปหน่อไม้ครับหมกหน่อไม้
อากาศยากกินกับต้มปลา Luk Esan เป็นบ้าแล้ว
กับลวกจิ้มปลาเลยครับผมเพราะผมเห็นหม่องล้ำหม่องนี่มันงามนี่นี่
สั้น Luk Esan เป็นบ้ามึงได้กินผักกาดยากับเติน
ๆเผ็ดเดี๋ยวหาผักหาหยังไปเนาะ
จุปลา
อ๋อเป็นน้ำต้องกินระวังน้ำหอม
อืม
อะไรพี่
พุงปลา
เออ
ใส่ปลาช่วงไว้ข่อยกินจะค่ำได้เด้อแนวเซฟกัน
หอมเครื่องมันแข็ง แต่มันจะออกสม
แม่นของพี่สั้นบ่ขมได้สม บางอื่นขมหึ่นเด้
เมาเลย
ดีดีขอจักตอนกันเลยพี่
นี่แหละ ที่เด็ดมันเนี่ยเอา
มาครับ
แซ่บ
เอานี่ติดตับพร้อมเนี่ย
เอาเอาให้กันไป
มาครับมา หอมครับ
เอาตับออก
พี่ซันเขากินสุกนะ
ต้มนี่นู่ต้ม
บอกมาครับพุงปลาพุงปลา
จนเปื่อย
เรียกกินเนาะ
ต้องเอาน้ำราดจังหน่อยแต่มันออกสีแดงไม่เคยกินพุงปลาสีแดงดิเนาะ
มันบ่แม่นสีแดง
โอ้ตัวน้ำซุปพี่สั้นที่สุดยอดครับผมในการเลย
ปลามันสด
มันเป็นสีแชมพู
เอาทักเอา
จับดีมันกรุบกรุบ
สุกหรอ
ถูกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
ต้มใส่ความเหมือนกับหัวป่าพุ่นเนาะ
เอาพี่สั้นบ่เคยกินดิบเด้
เอาลองเบิ่ง
หนูเอิ้น
บอกครับเอา
เอา
ผัก
กันหัวป่ากันหัวป่าบ่
เสือก็ได้
เสียทำไม
สุกมัน
อันบ้านยังสั่นก็ต้องสุกแล้วล่ะ
จับสดแล้ว
กันหัวป่าบ่สุกมันสิสุกได้บ่ใส่
กุ้งเต้นแกยัง
พี่สั้นเราบ่
จับไป
ไม่กินดิบเลยนะคะ
กินดิบไหม
ปลาใส่มันเสียไปดีเนาะยอมรับเลยครับผม
กุ้งเต้นแกยังไม่กินดิบเลย
เด็ดที่หนึ่งเลย
มันน่าจะเหย้าคาว่าเป็นใส่ง่วนเนาะใส่ป่า
งาม
ยาว
ใส่ปลานี่ยอมรับเลยครับผม
อย่าไปพูดไอ้ไส้วัวหน่อยก็ไม่ค่อยได้กินเลย
วัวเป็นลูก
หมูตัว
ปัดให้เลี่ยมครับผม
เมื่อกี้น้ำจิ้มพิษสูตรครับผมลองชิมไหมครับก่อน
น้ำจิ้มใส่บักพริก
มันเผ็ดมันเผ็ดโพดเมื่อกี้นี่
ซดไม่ต้องซดมันจะ
ต้องอีกเรื่องหน่อยแล้ว
มันต้องจิ้มจิ้มของที่เอา
สำลัก กินธรรมดาไม่ต้องซด สำลักแล้ว
ผมอำดำ เนื้อปลาแบบ
ผมมันหวานของมัน
นะครับ เข้ากัน ก็จะกินแบบสมปลาบ้านอยู่สมปลาโดนี่ที่หนึ่งอยู่ดีครับผม เพราะอันหนึ่งผมมาแบบ
เดี๋ยวพี่สั้นได้ตัว 7 โลก่อนเดี๋ยวจะหั่นซื้อกิน
โคตรประทับใจเลย
มันมีว่า7 โล
แม่นเป็นแซ่บไปเลยเลยพี่น้องแบบ
ได้รสอูมามิ
มีเด้อ
4-5 โล
สมปลาชะโดนี่
7 โลมันมาเท่าเด็กหน่อยเด้อ
7 โล7โลนี่ทุกวันนี้
7โล
ที่แรก
ไม่มี
มีนะ
ผมกินสมปลาตองเพราะว่า
ครับแต่ก่อนมี
ตอนที่เราไปเนาะ7
มันแซ่บที่สุดล่ะ
กิโล
พอมาเจอสมปลาโดนี่อู้สมปลาโดแซ่บกว่า
เอาไปได้สมร้อยก็ห่อนะดาม
ได้รสอูมามิ
นี่ดิแก้มมันครับผมมาพี่เพชรว่าแก้มมันแซ่บลองเบิ่งก่อนครับผม
ห่อละ 10 บาท
ติดต่อซื้อมาเนาะ6 กิโลเทิงเนาะ
ครับผมสุดยอดเลย
รสชาติแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้เลย
ไม่กล้าซื้อ กิโลละ100
แซ่บมาก
หนังว่าถ้ามันแก่เนื้อมันจะเหนียวปะเนื้อไม่ได้สาก
ไม่มีของครับ
แต่มันอ้วน
ผักสะระแหน่นี่ครับผม จิ้ม
เมื่อกี้ก็บอกอะไรดิ
ตอนในอย่างฟรีเนี่ย
แซ่บมาก ไม่การดีป่ะ
กินได้ไหนบ่แซ่บมากเลย
เป็นรสชาติที่นัวมาก
ลองเอาพวกผักไปพันกับเนื้อปลาแล้วจิ้มกินดูดิ
อยากเห็นว่าโตมันใหญ่มันงามขนาดใดต้องไปเบิ่งช่องน้องวัดก้า
สวัสดีครับ
Channel
ครับ
ได้อันนี้มาฝากความมื้อนี้
ยำกุ้งสด
รอบเมื่อกี้บ่ได้ซิมใส่กล่องเลย
ยำปูม้า
ร้านอยู่ไสก่อน
อยู่ข้างหนองแวงทางสามหมอครับ
สุดยอดครับผมร้านชื่อหยัง
บ้านมะยม
บ้านมะยมนะครับผม
ที่เด็ดเลย
อันไหนแซ่บสุดสองอันนี้ล่ะเด้จังว่าซื้อมากินดู
งาน
แต่อันนี้สิเบิดก่อนหมู่อยู่นี่ <laughs> เพราะปูมาเขาเจ้าสดอีหลีเนาะ
สดๆเลยนี่เบิ่งช่วงละ สดๆเนาะไอ้เนาะเบิ่งช่วงละ
มาขอลองกันนะซั่น สดจริงๆเพราะว่าผมสังเกตสดนี่มันสิเป็นแบบนี่ครับเนื้อมันบ่เปื่อยเด้มันสิเป็นแบบประกายแบบเหลี่ยมๆอยู่จังซี่ ถ้าเนื้อมันออกสีได้ตายนี่คือมันบ่สดแต่อันนี้มันเป็นแบบใสๆ ดีดี หวาน น้ำยำเข้าไปในเนื้อพอดีเลย ออกหวานๆนัวๆ เผ็ดนิดหน่อย เผ็ดแบบแค่ปลายลิ้นนะครับผมพอดีกินผู้สาวมากเลยทางเดียว <laughs> สดอีหลี คันได้รูดรอบสองแล้วก็ดูดได้เลยจริงๆคือมันสดจริงครับแล้วมันแซ่บจริง คำหลากินปูนี่ คำเดียวจริงแล้วก็ถิ่มเลยเด้แต่อันนี้แซ่บมาก มาลองปรุงนะลองปรุงนะ เอาผลน้ำเพิ่มความหวาน เลี่ยนดีๆเขาต้องใส่ผักหอมเปรย์เนาะ อันนี้สมหลายกว่ากันตัวนี้นะ จะนำได้เขาเจ้าเฮ็ดปรุงเรียบร้อยกันบ่ จะกุ้งสดกิ่งหวานดีคือกันครับจะ น้ำมันออกหวาน
ขาดบ่ได้เลย
เปรี้ยวขึ้นมาอีก
กินเกือบทุกมื้อเลย
โอ้บำรุงกุ้งตัวนี้
ที่เด็ดเลย
เดี๋ยวเขาจะมีที่ไปกินกุ้งสดกันอยู่เนาะโอเคเอาให้เต็มดงๆ
มี
ยำอะไรอ่ะ
เลย
ยำกุ้งสดปูม้า
แซ่บครับผม